เห็นนะคะ เก็บใบผักไปให้ไก่ <laughs> ไปแลกไข่นะคะ ได้นิดหน่อยก็ยังดีเพื่อนๆ เอาไปแลกไข่ <laughs> มีของแลกเปลี่ยน วันนี้อากาศหนาวมากๆเลยเพื่อนๆ อากาศหนาวหิมะมันจะเป็นน้ำแข็ง นี่ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนี่ เนาะ อากาศหนาวๆ เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่ เอ้ย นี่จับจับเกาะเป็นน้ำแข็งเลยนี่ อากาศหนาวนี่ เห็นไหม เห็นไหมทางเดินเป็นน้ำแข็งเลยนี่ดังเวลาเราเดินดังกรุบกรุบ นี่มันเย็นหิมะอันนี้หิมะอันนี้มันเหมือนกับฝนนะเพื่อนๆบอกไม่ถูกหิมะมันก็ตกอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันหนาวจัดมันเหมือนกับฝนพอมันตกมามันเป็นเม็ดอย่างเงี้ย <laughs> นี่ เดี๋ยว ถ้าหิมะมันจะมาเป็นก้อนๆอันนี้มันมาเหมือนกับมามาเหมือนฝนแต่ลงมาเป็นเม็ด อุ้ยอากาศหนาวๆนึกว่าไม่ไข่เพื่อนๆสองวันสี่ฟองแน่ นู่น สองวันสี่ฟอง เก็บไข่ก่อนนะคะ ไหนๆก็มาเปิดแล้ว เก็บไข่ก่อน แทนแทนไม้เก็บไข่กายสิทธิ์นะคะ โอ้ได้สองฟอง <laughs> เก็บได้สองฟองนะคราวนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะคะได้สองฟอง ไม้เก็บไข่กายสิทธิ์ของยาย นะคะเพื่อนๆได้ไข่มาสี่ฟองสองวันโอ้ไข่ดีมากเลยเพื่อนๆสองวันสี่ฟองอันนี้แฟนยายทำหมูรมควันนะคะเพื่อนๆนี่หมูรมควันนะคะ นี่ เนาะหมูรมควันไว้กินเองนี่แหละทำทำความเข้าใจใหม่นะคะเพื่อนๆบางคน ไม่ไม่รู้แล้วก็คอมเมนต์มาแบบ <laughs> ยายจะเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ นี่แหละคือ ที่ยายบอกว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต๊ะ ก็ต้องดูต้อง เอ่ออะไรนะใช้คำพิจารณญาณให้มันถูกด้วยเนาะ เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวก่อนขอเข้าบ้านก่อน ขอแวะเก็บต้นหอมนิดนึงนะคะต้นหอมนิดนึงนี่ อุ้ยจะเด็ดยังไงดี <laughs> ยายเด็ดไปอย่างนี้มีคนมาเด็ดอย่างนี้ เด็ดไปมัน เด็ดสมอเร่ไปแล้วรอบหนึ่งเพื่อนๆ <laughs> เด็ดหมดมันตาย เด็ดต้นหอม ช่างเถอะตายก็เดี๋ยวเอามาฝังใหม่ เนาะ เอามาฝังใหม่ ยายเล่าให้ฟังนะ นี่เอาแค่พอสวยๆงามๆนะคะ นี่นะคะอันนี้คือเมนูของแฟนยายนะคะ เป็นเนื้อแกะอบ กับถั่วอันนี้ถั่วก็จากสวนที่ตอนที่เรามีเยอะๆเรากินไม่ทันเราก็มาถนอมอาหารไว้เอาไว้กินหน้าหนาวช่วงนี้เป็นช่วงไม่มีผักเราก็กินผักเก่าเนาะนี่แหละ คือความพอเพียงเนาะเข้าใจไหมพอเราอยู่ ชนบทชนบทไม่ได้เข้าเมืองไปซื้อกับข้าวทุกวันแบบเมืองไทยเนาะแต่ส่วนมากฝรั่งเขาก็จะทำแบบนี้แหละ แต่ยายนะจะไอ้นั่นกว่าคนอื่นหน่อยคนอื่นอาทิตย์ละครั้งเขาไปอะไรเงี้ยยายเนี่ยสองอาทิตย์จะเข้าอาทิตย์ที่สามแล้วเนี่ยยังไม่ได้ ไปตลาดไปซื้อของเนาะ อันนี้ก็มันฝรั่งต้มนะคะอันนี้คือเมนูของแฟนยายวันนี้ ส่วนของยายวันนี้จะมากิน หอยทอดนะคะเมื่อวานกินผักป่าไปแล้ว เนาะ นี่เดี๋ยวมาทำกันเดี๋ยวมากินกันนี่นะคะกับข้าวของแฟนยายเสร็จละ เนาะทีนี้ก็มาทำของเรามั่ง หอยทอดของเรา นี่นะคะน้ำดื่มเราก็น้ำเชอรี่สดๆจากสวนนะคะเนี่ยน้ำเชอรี่สดๆนี่นะคะถั่วงอกกระเพาะเองนะคะเพื่อนๆถั่วงอกกระเพาะเองอันนี้ยายก็ใช้แป้ง แป้งที่เขา เอ่อทำหอยทอดนะเนาะพอดีซื้อมาไว้นานแล้วนี่ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเติมอะไรเพราะว่ามันเป็นแป้งหอยทอดถ้าไม่มีแป้งหอยทอดเราก็ใช้แป้ง ทอดกรอบแป้งอะไรธรรมดาธรรมดานั่นแหละทำกินเองเอาอะไรมากมายเนาะนี่ ไป เดี๋ยวก็ไปทอดกันนะคะ นี่นะคะ ก็ใส่ลงไป โอ้ย กระทะยังไม่ร้อนเท่าไหร่นี่นา กระทะยังไม่ร้อนเต็มที่ ใส่ไข่ที่เราเก็บมานะคะนี่ไก่ที่ไข่ที่เราเก็บมา จากสวนนะคะ เห็นไหมทุกอย่างจากสวนเราเอง นี่นะคะพอข้างล่าง กรอบแล้วก็ทำการกลับนะคะ อืม แล้วแต่เรานะคะจะเอาแบบแผ่นจะชอบแบบแผ่นๆก็เอาไว้เป็นแผ่นๆนะคะ หอยทอดยายต๊ะ รอให้มันแห้งหน่อยแล้วก็เอาถั่วงอกมาลงก็อือหือ อะไรมากมาย <laughs> เข้าใจใหม่นะคะ คนเขามีคนคอมเมนต์ยายบอกว่า <laughs> คลิปไหนเนาะคลิปที่ยายทำยำขนมจีนบ่ <laughs> บอกว่า ไหนบอกว่ากินอยู่แบบพอไอ้กินอยู่แบบ เออ เออกินง่ายอยู่ง่ายเออกินแบบพอเพียงว่าอีกอย่างหนึ่ง <laughs> บอกว่าไหนบอกว่ากินง่ายอยู่ง่าย <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายอะไรมีแต่กุ้งมีแต่ปลาหมึกมีแต่อะไร <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> เขาไม่ได้บอกว่ากินแบบพอเพียงนะบอกว่าไหนบอกว่ากินง่ายอยู่ง่าย กินง่ายอยู่ง่าย กินง่ายอยู่ง่ายก็ทำความเนี่ยแหละอย่างที่ยายทำให้ดูนั่นแหละมีอันไหนก็กินอันนั้น เนี่ย สมมติว่ายายเนี่ยทำอันเนี้ยยายไม่มีน้ำจิ้ม เอ่อไก่ไม่มีซอสพริกยายก็ กินกับน้ำจิ้มสุกี้ ไม่เรื่องมากเนาะ ถ้าอยากให้มันกรอบก็ทอดนานๆนะเพื่อนๆ ใส่ถั่วงอกไปเยอะๆเลย ถั่วงอกเราเอง ซอสฝาเขียวไปนิดนึง ใส่รสดีไปนิดนึง อ๋อ เสร็จ เสร็จแล้วนะคะ นะคะเสร็จแล้ว หอยทอดยายต๊ะ ง่ายๆสไตล์ยายต๊ะนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายต๊ะ นี่เห็นไหม น่ากินไหมเออแค่นี้แหละ ง่ายๆนี่แหละเขาเรียกว่ากินง่ายอยู่ง่ายเนาะ ก็ น้ำจิ้มสุกี้ เนาะ ไปยายเขาไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็จะทำ ขนมเค้กกันเพื่อนๆเนี่ยเค้กลูกพรุนอันนี้ก็ไม่ได้ตั้งไม่ได้คิดว่าจะทำนะคือคือเราเอาออกมากินแล้วพอดีมันเยอะกินแอปเปิลมั่งกินนู่นนี่มั่งกินไม่ทันก็เดี๋ยวจะไปทำขนมเค้กอันนี้ก็ลูกพรุนแช่แข็งนะคะ เนาะเดี๋ยวมาทำขนมเค้กกันต่อ นี่นะคะทำขนมเค้กง่ายๆ อันนี้เอาแบบง่ายๆไม่มีสูตรนะคะไม่เคยทำแต่ก็มั่วเอาแบบนี้นะ <laughs> แบบนี้ <laughs> ยายทำแต่ละครั้งบอกสูตร เอฟ ซี ไม่ได้เพราะว่า ทำแต่ละครั้ง ทำไม่เหมือนกันมั่วๆเอาอันนี้แป้งนะคะประมาณสามขีด น้ำตาลประมาณขีดครึ่งก็คือแบบว่ากะกะเอานะคะ ไข่ของเราเองสองลูก นี่นะคะ อุ้ย ไข่สองลูกสองลูกสามลูกก็เรื่องของคุณยายอยากใส่สองลูกยายก็ใส่สองลูก นะคะ อันนี้ก็เนยเนยก็กะเอาบอกไม่ถูกว่าเท่าไหร่ มีแค่นี้นี่มันหมดมีแค่นี้มันยังแข็งอยู่ยายก็เอาไปวางบนเตาให้มันละลาย นะคะ แล้วก็นี่พอดีมันมีอันนี้เหลือแหละที่ยายจะทำขนมเพราะอะไร มะพร้าวผงมะพร้าวมันเหลือเพื่อนๆมันเหลือจากการทำอะไรไม่รู้นี่ นี่แหละมันจะมาอร่อยตรงอันนี้แหละ ใส่ให้หมดเลย เขาเรียกว่าอะไรนะมะพร้าวมะกากมะพร้าวอะนะนี่แหละมันจะมาอร่อยตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าทำอะไรตอนนั้นนะ เสร็จ ก็ใส่เกลือไปนิดนึงใส่เกลือไปแล้วผงฟูเนาะทีนี้ก็ไปปั่น ปั่นอันนี้ให้แบบเหลวๆถ้าดูก่อนว่ามันไม่เหลวก็เติมนมไปนิดนึงให้มันเหลวๆอันนี้เอาแบบเหลวๆเนาะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆง่ายมากเลย ยายต๊ะทำอะไรไม่ต้องเรื่องมากหรอกเอาแบบง่ายๆนี่แหละดีที่สุด เนาะ มันจะหอมอร่อยตรง ไอ้นี่นี่แหละ มะพร้าว ขนมเค้กก็คือส่วนมากขนมเค้กก็มีแป้ง มีแป้ง มีเนยมีไข่ ผงฟู ทีนี้ก็อย่างอื่นเราก็มาดัดแปลงเอา ยังไงมันก็เป็นขนมอยู่แล้วแหละ <laughs> มันไม่ มัน มันยังไงมันก็เป็นขนมอยู่แล้วแหละเพื่อนๆ มันไม่เป็นไอ้แกงหรอก <laughs> ยังไงมันก็กินได้อยู่แล้ว อันนี้ จริงๆแล้ว ถ้าเราอยากให้มันฟูมากเราก็ใส่ให้มันเหลวกว่านี้หน่อย มันก็จะฟู ถ้าเราไม่อยากให้มันฟู เราอยากให้มัน มันเป็นเอ่อ เนื้อเค้กกรอบๆ เราก็ไม่ไม่ทำให้มันเหลว เนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ นี่แหละ บอกแล้วว่าง่ายๆสไตล์ยายต๊ะ เสร็จแล้วเราก็เอาลูกพรุนมาเรียงนะคะ นี่ เรียงนี่ก็จะเอาเยอะเอาน้อยก็เรื่องของเรานะคะ เอาหนาเอาบางก็เรื่องของเรานะคะ แล้วแต่เราชอบเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเอาเข้าเตาอบ ง่ายมากเร็วง่ายรวดเร็วทันใจง่ายแต่อร่อยนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้กินหรอกแต่รู้รู้ว่าอร่อย <laughs> เนาะ เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบก่อนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ได้ขนมเค้กอร่อยๆกินแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ ง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะนี่แหละนะคะ ถึงบอกว่ากินง่ายอยู่ง่าย ใช้ชีวิตแบบพอเพียง มีอะไรก็เอามาดัดแปลงทำกินเองเนาะ นี่
Einwirken lassen und dann in die Waschmaschine.
อืม เมื่อกี้มันมืดไม่สวย <laughs> นี่เปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไง เป็นยังไง น่ากินไหม เออ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ เนาะ
Ging es um was Konkretes oder
คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ
Durch die Unauflagen meines Vaters ist es.